ก็สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้มาพบกับเราอีกเช่นเคยครับ นี่วันนี้เราจะพาไปดูรถตัดอ้อยกันนะฮะวันนี้ <coughs> อีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันที่หมอกลงจัดเหมือนกับวันนั้นเหมือนกันครับเหมือนกับคลิปที่ผ่านมาครับ ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถตัดอ้อยเติมน้ำมันนะครับ รถตัดอ้อยนี่กินน้ำมันวันหนึ่งก็หลายร้อยลิตรเหมือนกันนะฮะ <coughs> อันนี้จะเป็นตัวที่เป็นสองงานนะครับ เป็นสี่งานนะฮะ บรรยากาศวันนี้หมอกเยอะนะฮะ อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะฮะ เราจะให้เพื่อนๆได้เข้าไปชมกันข้างบนนะฮะ นี่เป็นมืออาชีพนะฮะวันนี้ ครับขึ้นมาบนรถตัดนะฮะ วันนี้จะพามาดูให้รถตัดเติมน้ำมัน เติมทีนี้ประมาณ 200ถึง300 ลิตรนะฮะ มาดูภายในกันคันนี้กันบ้างครับ นี่คันภายในคันนี้จะค่อนข้างจะคล้ายๆกันกับอีกคันหนึ่งนะฮะ เป็นปุ่ม control แต่ตัวนี้จะทำขึ้นมาใหม่นะฮะ นี่จะเป็นตัววัดแรงดันความต่ำความสูงเหมือนกันครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถตัดอ้อยที่ไร่กันนะฮะ โอเค ไปกันเลย เราก็ได้มาถึงที่ไร่อ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละฮะวันนี้ผมจะพาขึ้นไปดูรถตัดอ้อยนะฮะ โดยสารของรถตัดเลยนะฮะ ไปกันเลยเราก็ขึ้นมาบนรถตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีปุ่ม control แต่ขึ้นมาบนรถตัดแล้วรถตัดนี่ก็จะโยกเยกน่าดูเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยขึ้นรถหรือว่าอะไรเนี่ย อาการเมารถนี่มาเลยนะฮะ เป็นรถที่จอดรอขึ้นนะฮะ ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย จะมีแรงดันพัดลมหรือว่าตัดโคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บันไดนะฮะว่าเนี่ยจะล้นไม่ล้นอะไรเงี้ย อันนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยฮะ เต็มเต็ม
จอไว้ มาจอกันผิดทางเนาะ
จอเลย
ย เริ่มต่อมาทางพูนแต่เป็น
เออ
ทางบ้านเขาตัดอ่ะ ตัวทางปีมัน
เป็นอะไรมาเนี่ย นี่ผมก็เริ่มมีอาการเหมือนจะเมารถนะ
เมาเร็ว
<laughs> อันนี้ก็เป็นรถที่จอดรอจะขึ้นนะฮะ ผมก็อยู่หนึ่งในนั้นแหละ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำงานของรถตัด นี่ก็จะมาฝั่งนู้นนะ ออกขวาหน่อย คอนโทรลจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเปิดพัดลมหรือว่าอะไรจะอยู่ฝั่งขวามือคนขับหมดเลยนะ ก็จะมีจอ โอเคครับเรารู้สึกจะ เมารถแล้วเราไปดูบรรยากาศข้างล่างกันนะ เราก็ลงมาแล้วนะ ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานของเราทำต่อไป ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ